สวัสดีครับ นี่คือรายการละครชวนขยับสื่อสร้างสนุก
รายการที่จะพาน้องๆ ไปพบกับความสนุกสนาน ความรู้และเพื่อนใหม่ ตามสไตล์พี่ๆ BABYMIME
ถ้าพร้อมกันแล้วเรามาร่วมนับถอยหลังกันเลยนะครับ
5 4 3 2 1 ไปกันเลย รายการของเราในวันนี้ พี่ยิ่ง พี่ทา และพี่เกลือ จะพาน้องๆเดินทางไปพบเพื่อนใหม่ ที่เวียงจันทน์เมืองหลวงของสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ประเทศเพื่อนบ้านของเราเองครับ
ความพิเศษที่ทำให้เราเดินทางมาที่นี่ เพื่อทำกิจกรรมให้กับ ศูนย์การศึกษาผู้บกพร่องทางการได้ยิน มือแห่งความหวัง Hands of Hope Education Center for Hearing Impaired พี่พี่ BABYMIME มาทำการแสดงและสอนให้เด็กๆ หูหนวกเล่นละครใบ้ และภารกิจที่สำคัญก็คือ ให้น้องๆ ไปแสดงให้โรงเรียนอื่น ให้เพื่อนๆได้ดูกันครับ ภารกิจครั้งนี้จะทำได้ไหม ตามเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ
โสภาเริ่มต้นมาแต่ปี 2016 จากน้องนักเรียนคนหนึ่งที่สนใจอยากมีการพัฒนาตนเอง อยากศึกษาในด้านเข้าสังคม การสื่อสารกับครอบครัวกับเพื่อนอ้อมข้าง จะเฮ็ดแนวใดจะสื่อสารแนวใด เพราะว่าความรู้ของกระเจ้ายังบ่เพียงพอที่จะสามารถสื่อสารกับคนอื่นได้ ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นที่ให้โสภาที่จะสอนน้องคนนี้จากคนหนึ่งเป็นสองคนสองคนเป็นสามเป็นสี่เป็นห้าและโสภาก็เลยคิดว่าเอ๊ะคิดว่ายังมีอีกหลายคนที่สนใจแบบนี้ แล้วเราจะเฮ็ดแบบใดโสภาก็เลยคิดว่าฉันเฮามาตั้งกลุ่มนี้ขึ้นมา เพื่อจะช่วยน้องๆ เพื่อให้กับเจ้าได้รับโอกาส เพื่อที่จะได้มีการพัฒนาตนเอง ได้เรียนรู้ถึงสังคมโลกภายนอกหลายยิ่งขึ้น แล้วก็ ຫຼັງຈາກທີ່ໄດ້ເຮັດມາຈົນເຖິງປີ 2019 ໂສພາກໍໄດ້ເຫັນການປ່ຽນແປງຂອງນ້ອງໆ ໄດ້ເຫັນການພັດທະນາຂອງນ້ອງໆ ກໍເລີຍວ່າເຮົາຈະເຮັດແນວໃດເພື່ອຈະມາພັດທະນາອີກລຸ້ນນ້ອຍໆ ເພື່ອຈະອະນາຄົດຂອງເຂົາເຈົ້າ ເພື່ອທີ່ຈະໄດ້ພັດທະນາຫຼາຍກວ່າເກົ່າ ກໍເລີຍວ່າຮັບສະໝັກເພີ່ມຂຶ້ນ ນ້ອງໆທີ່ອາຍຸ 5 ປີເຖິງ 10 ປີ ເພື່ອທີ່ຈະໄດ້ຮັບການຮຽນການສອນທີ່ຖືກຕ້ອງ ແລະກະສົມບູນແບບທີ່ສຸດ.
จุดเริ่มต้นของละครใบ้ไม่ปรากฏหรือถูกบันทึกไว้อย่างชัดเจนว่าเริ่มต้นตั้งแต่เมื่อไหร่ แต่มีการคาดการณ์ว่ามาจากการเต้นระบำของหญิงสาวที่มีหน้ากากสีขาว ต่อมาได้มีการพัฒนาละครใบ้ให้มีรูปแบบของการแสดงที่มีเรื่องราวนอกเหนือจากการเต้น และเริ่มเป็นที่รู้จักในศตวรรษที่ 16 ผ่านการแสดงของกลุ่มนักแสดงชาวอิตาเลียน Commedia dell'arte ละครใบ้เริ่มมีผู้คนรู้จักมากขึ้นจากภาพยนตร์ฝรั่งเศสเรื่อง Children of Paradise ในปี 1945 หลังจากนั้นมีการเดินสายแสดงของคณะละครใบ้ทั่วยุโรป ซึ่งเป็นแรงบันดาลใจทำให้ชาลี แชปลิน มิสเตอร์บีน และไมเคิล แจ็กสัน นำศาสตร์นี้มาใช้จนเป็นที่รู้จักจนถึงปัจจุบัน เมื่อน้องๆได้ดูการแสดงจากพี่ๆ BABYMIME กันไปแล้ว คราวนี้ก็ถึงตาน้องๆร่วมสนุกลองฝึกละครใบ้กันดูบ้างแล้วล่ะครับ
เดี๋ยวช่วงเช้าเราจะฝึก เทคนิคละครใบ้อีกนิดนึง อันนี้เดี๋ยว warm up ก่อนนะคะ warm up ชี้ หมุนกลับหมุนกลับ นาเล็กนาเล็ก เป็นน้ำเป็นน้ำ
อันว่างอันนี้ต้องใครก็ได้เข้ามาแทนเตอเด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 อ เดอเดอ เงี้ยวเงี้ยว
เย้ แล้วตอนที่จับ เก่งมือนิดนึงเบิง จับ ปล่อย มือ
เหมือนกับที่พี่ทาบอกตอนเช้าว่าจะมีความเชื่อ
แล้วก็ ว้า
ตืมตืมตืม
ให้ดูพี่ยิ่งนะพี่มองตอนที่ผมเป็นต้นไม้ให้มองหลอกขึ้นไปสูงไม่ได้สูงแค่เท่าผู้ใหญ่ยืนอ่ะเดี๋ยวลองดูว่าเวลามันได้เหลือแค่ไหนโอเคมาถึงประมาณนี้นะหมายถึงเด็กดีใจเสร็จแล้วเดี๋ยวจะให้เด็ก มีคิววิ่งไปกอดต้นไม้ให้เด็กกอดต้นไม้ค้างไว้ต้นไม้จะได้หยุดใช่เดินออกมา เดินออกมา หนึ่ง ทำท่าว่ายน้ำประมาณ5 ครั้ง 1 2 1 2 3 เฮ้
หลังจากน้องๆได้ฝึกซ้อมละครใบ้กันอย่างเต็มที่ ก็ถึงเวลาได้ขึ้นเวทีจริง ซึ่งครั้งนี้พวกเรา BABYMIME และน้องๆ ได้รับเกียรติให้เดินทางไปแสดงถึง 2 โรงเรียนด้วยกันครับ นั่นคือ โรงเรียนบุญเกิด และโรงเรียนนานาชาติเวียงจันทน์ ถ้างั้นพวกเราอย่ารอช้า ไปชมการแสดงของน้องๆกันเลยครับ
คนหูแล้วก็เว้าบ่ได้แม่นหมดเลยเนาะ คนหูก็มีเนาะแก้ม แต่อาจจะว่า they cannot hear any mouthpiece. เขาเจ้าเป็นคนหูหนวกเนาะ เขาเจ้ากำลังแสดงโชว์ให้เบิ่งตอนนี้
ไม่รู้เวลา
ถ้าน้องๆจะช่วยปรบช่วยทำมือเป็นกำลังใจให้กับน้องๆ หูหนวกได้ไหมครับ แล้วก็พี่ๆขอบคุณมากครับ โอ้ ครับผม เอาละครับ จบไปแล้วกับการแสดงของเพื่อนๆจากศูนย์มือแห่งความหวัง ทีนี้เรามาลองฟังความรู้สึกของเพื่อนๆและพี่ๆ BABYMIME กันบ้างครับ ว่าพวกเขารู้สึกยังไงกับการมาร่วมกิจกรรมครั้งนี้ครับ
อย่างพี่เองก็รู้สึกภูมิใจกับน้องๆมากๆนะครับ คือหลายๆคนเนี่ยเราเคยทำกิจกรรมด้วยกันแล้วนะครับเคยฝึกฝนด้วยกันแล้ว เราก็เห็นการพัฒนาของน้องๆนะครับแล้วก็เห็นแบบสิ่งที่มันเป็นข้อจำกัดบางอย่างกับการที่เขาไม่ได้ยินเนี่ยแต่ว่ามันกลับกลายเป็นของขวัญอีกชิ้นหนึ่งที่เขาสามารถทำได้ดีกับกิจกรรมบางอย่างเนี่ยเราดีใจมากๆที่ได้ร่วมโครงการนี้ครับ
ตื่นเต้นแล้วก็ประทับใจมากครับ เพราะว่าก็เคยทำงานกับคนหูหนวกที่เมืองไทยนะครับ แต่ว่าพอมาทำกับคนลาวแล้วรู้สึกว่าเออ มุมมองและ vision ของคนหูหนวกที่ประเทศลาวนี่เขาค่อนข้าง active มากครับพัฒนาการดีขึ้นนะครับดีขึ้นตั้งแต่วันแรกที่สอนอะไรเงี้ยครับก็เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นอะไรเงี้ยครับ
มันมีหลายความรู้สึกมากๆครับแล้วก็อย่างที่พี่ยิ่งแล้วก็พี่เกลือพูดไปแล้วนะครับอันดับแรกเรื่องข้อจำกัดตอนแรกเราคิดว่ามันเป็นข้อจำกัดในเรื่องการสื่อสารคือแค่สื่อสาร กับคนด้วยกันมันก็เป็นเรื่องยากนะครับแต่ว่าต้องสื่อสารกับเด็กที่ เขาเรียกว่าเด็กหูหนวกเนี่ยมันยิ่งยากกว่าแต่จริงๆแล้วไม่เลยนะครับไอ้ข้อจำกัดเนี่ยมันทำให้เกิดความตั้งใจและอยากที่จะฟังอยากที่จะฟังเขาและเขาก็อยากที่จะได้ยินเราผมว่ามันทำให้การสื่อสารมันชัดเจนแล้วก็เร็วขึ้นกว่าเดิมด้วยซ้ำบางช่วงเวลาที่เราไม่มีล่ามหรือไม่มีคนแปลภาษามือทำไมเราถึงยังคุยกันรู้เรื่องก็แปลกใจนะครับก็อ๋ออาจจะเป็นเพราะสิ่งนี้ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีนะครับ ส่วนเรื่องของน้องๆเนี่ยอย่างเรื่องแรกก็คือเรื่องทักษะในการดูของเขาและความตั้งใจของเขามีครั้งหนึ่งผมเล่นละครใบ้อะครับเล่นให้น้องดูเป็นตัวอย่างวันรุ่งขึ้นเขาก็เล่นได้เหมือนผมแล้วเขาจำรายละเอียดได้ดีมากๆการใช้ร่างกายของเขาดีมากๆจัดอยู่ในว่าขั้นดีมากๆเลยนะครับถ้าเกิดได้รับการฝึกฝนหรือทักษะที่ดีผมว่าเขาจะไปได้ไกลมากเพราะนี่เป็นทักษะที่พรสวรรค์ของเขาอะครับ
ความสนุกของรายการละครชวนขยับสื่อสร้างสนุกตอนนี้ก็ได้จบลงไปแล้วนะครับ
สำหรับภารกิจหน้า พวกเรา BABYMIME จะพาไปที่ไหน และมีภารกิจอย่างไร มาดูกันในคลิปต่อไป ติดตามได้ตามช่องทางนี้เลยนะครับ
สำหรับวันนี้
สวัสดีคร
สวัสดีครัั
บ
บ